ทุกคนมันนี่กามาพอกับอ้อนคือเก่าด้อมันนี่อ้อนสิมาแนนํางานรายวันมัมือนมีงานเขามาใหม่ๆทั้งสามงานเลยด้วพี่น้องมาฟังกันเลยว่าซิมีแถวใดแดเนาะงานที่หนึ่งนี่เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินเดือนแมหนึ่งหนึ่งสามพันบาทบอนเห็ดงานนี่แมนอยู่สมุดสา,นนาครในบ้านมีการสามโนบอมีสัตว์เลี้ยงเนาะเห็ดนาทีเบิงนอ้องอายุหกปี นอกไงแล้วเนาะและทําความสะอาดบ้านนำ้ำเดือนหนึ่งมีวันหยุดไยสีวันท่าวุธิแมนไดโอทีวันละหารอยกินฟรีอยู่ฟรีกับนายจ้างเนาะและงานที่2อ,อันนี้เป็นงานแม่บ้านทีเรื่องนอกอีกเนาะเงินเดือนีนแมนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทบอนเหตุงานี่แมนอยู่สุราษฎร์ธานีเนาะ,ะต่องเดินทางไปต่างจังหวัดใดเนาะข้อคนอายุบกเกิน4 2่อปีดูแลนอ้องอายุน้องสองคนอายุ3มปีและ6ปีนอกไงแล้วเป็นรักทุกอย่างเนาะและผัก พี่ยูพี่กับนายจ้างเดือนหนึ่งก็มีวันหยุดหายสีวัน่าประยุดแมนดายโอทีวันละหารอยที่กันเดอรและงานสุดท้ายอันนี้เป็นงานแม่บ้านพีเรี้ยงน้องอีกเงินเดือนหนึ่งหมื่นหกพันบาทห้าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทบนเหตุงานนีแมนยูซนบุรีเด็อผีนอ้องในบ้านมีกันสามคนขอคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้เนาะ สำหรับใครที่อยากได้งานในสามงานนี้สามารถเขามากอกไว้สมัครกับทางข่อยได้เนาะอยู่ที่จัันสมิตรวง82ดอทับหนึ่งหรือผู้ได้ที่นงงั่งรถไฟฟ้าตายินกะ็ะหายน้ลงสถานีบางผาดอุบัสถานีบางออดได้เลยู้ได้ทีมาจากอนุสาวรี่เนาะหายนังรถแม่ซ้าย18มว่าลงจลััน8หอุบัติดสิบสามทับสองได้เลยเดอ้อสำหรับมือน,น้อ้อนชิฟะงานไว้สมิเดอร์มือนาจะมาอ่านงานที่เกา่าสำหรับมือน,นี้สบายดี